สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ ร้านอินการ์เด้นนะคะ ในตัวเมืองบุรีรัมย์นะคะ ค่ะวันนี้ พามาชมบอนสีสวยๆนะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือ บอนสีณเมืองนนท์เนาะ
ค่ะ
อันนี้ปล่อยใช่ไหมคะ
ปล่อยค่ะ
สวยมากเลยต้นเท่าไหร่คะน้องอิน
ถ้าต้นด่างแบบนี้
ต้นด่างแบบนี้นะคะ
สองพันขึ้นสามพันค่ะ
สองพันถึง
สาม
สามพันเนาะ
ค่ะ
มีหลายต้นนะคะ ใครสนใจนะคะ ด่างสวยมากเลย นี่ โอ้โห มีสีชมพูอ่อน สีชมพูเข้ม มีสีส้มด้วยนะคะนี่ นี่ปล่อยไปเยอะแล้วใช่ไหมคะนี่
ใช่ค่ะ
อันนี้ราคา นี่รุ่นเดียวกันเหรอคะ
รุ่นเดียวกันหมดเลยค่ะ
รุ่นเดียวกันเนาะ
จาก เริ่มต้นถ้า เป็น
ถ้าไม่
อันนี้ลุ้นด่างด่างน้อยๆก็ห้าร้อยเก้าสิบขึ้นไป
อัน อัน ห้าร้อยเก้าสิบเนาะรุ่นด่าง อืม
ถ้าลุ้นด่างจะอยู่ประมาณสามร้อยแต่อันนี้ก็จะมีด่างแบบนิดนิดหน่อย
อ่า ก็ ก็ถือว่า
ห้าร้อยเก้าสิบ
มีด่างนิดนึง
ค่ะ
เบอร์โทรอะไรคะน้องอิน
ศูนย์แปดแปด
ค่ะ
ห้าแปดสี่หนึ่งหกสองสี่ค่ะ
อีกรอบนึง
ศูนย์แปดแปดห้าแปดสี่หนึ่งหกสองสี่
ค่ะ สนใจก็โทรสอบถาม น้องเขาได้เลยนะคะ ว่าสนใจต้นไหนก็ โทรมาทัก ไลน์ของน้องเขานะคะ ให้เขาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง โอ้ มีแต่สวยๆเลยนี่ แล้วแม่เขา ทิ้งเลยบ่
เนี่ยค่ะแม่
อ๋อ แม่นี่ นี่แม่เขา นี่โดนผ่า ไปแล้ว จอมเนาะนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ โอ้ สวยนะคะ นี่ ทำไมมีหลายสีจังเลยนี่ ต้นนี้นี่ มีส้ม
นาเท
โอ้ น่าสวยมากเลย อือหือ ต้น ถือว่าโตตั้งแม่ได้สวยเลยนะคะนี่ สนใจเนาะ โทรมาสอบถาม เบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวจะ ทิ้งไว้ตรงข้อความตรงความคิดเห็นนะคะ ใครสนใจก็ ทักเข้ามานี่ค่ะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยฮาร์ป ฮาร์ปแทบทั้งนั้นเลย แต่ละต้นนี่ค่ะ ดูความสวยงามของเขา พาได้สวยมากเลยนี่ นี่ปล่อยไปหลายต้นแล้วนะนี่ต้นด่างนี่ นี่เก็บตกเนาะ โอ้ นี่ใบนี้ใบใหม่นี่ ใบนี้ก็กำลังขึ้นมาฮาร์ปเลยนี่กำลังกลาง แต่โตไม่เท่ากันเนาะ
ไม่ค่ะ
รุ่นเดียวกันไหม
รุ่นเดียวกันหมดเลย
อือดิ ต้นนี้โตเลยนี่ เดี๋ยวไปดูด้านนู้น นี่ด้านนี้ก็จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะ โอ้นี่อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยราคา
สามร้อยขึ้นไปค่ะ
สามร้อยขึ้นไปนะคะมี ต้นสวยๆเลยหน้าติดสวยๆเลยค่ะหน้าเข้มมากเลยนี่ ธาตุบางแก้วนะคะ โอ้มีหลายกระถางเลย ใครโทรมาก่อนก็ได้เลือกก่อนนะคะ นี่ค่ะ หน้าสวยๆทั้งนั้นเลย ก็มีหน้าเขียวอยู่บ้างนะคะนี่ หน้าเขียวเม็ดแดง นี่ค่ะต้นเล็กก็มีนะคะ มีต้นเล็ก โตขึ้นมาหน่อยนี่ เกาะเกร็ดนี่ปล่อยหรือยังใบเดียว
ปล่อยแล้วค่ะ
ปล่อยแล้วนะต้นเท่าไหร่ใบหนึ่งนี่
สามร้อยขึ้นค่ะสามร้อยเก้าสิบสี่ร้อย
สามร้อยขึ้นเนาะ ดูเขาด่างสวยมากเลย นี่ หน้าเทพๆทั้งนั้นเลย พาได้สวยแท้ นี่ โอ้ สนใจนะคะโทรหาน้องอินได้เลยนะคะ มีรักเอยด้วยรักเอยปล่อยไหมน่ะ
ไม่ค่ะ
รักเอยรักเอยยังไม่ปล่อยนะ โอ้ยเกาะเกร็ดเขาทำไมสวยจังเลย นี่หน้าเทพๆสวยๆนี่ใช่หมดเลยนะคะนี่ อืม ส่วนด้านโน้นก็จะเป็น แม่ของณเมืองนนท์เนาะแม่เขานะคะเกาะเกร็ด ด่างแบบนี้เลย สวยเลยนะคะต้นนี้ นี่แหละเห็นลูกๆนี่ลูกๆเขาฮาร์ป ขาว อืมทำไมณเมืองนนท์อยู่ทางนี้ก็มีอันนี้ลุ้นด่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม ใครอยากไปลุ้นด่างก็ เอาไปได้นะคะที่ยังไม่ด่างเนาะ ยังไม่ด่างราคาก็จะถูกหน่อย นี่เกาะเกร็ดแม่เขาสวยจังเลยนี่ อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นศิลาเพชรค่ะ
ศิลาเพชรต้นเท่าไหร่ศิลาเพชร
ศิลาเพชรสองร้อย
สองร้อยเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นบอนกัดสีเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพอโตขึ้นเขาก็จะกัดสีแดงเนาะ อันนี้อะไรเอ่ยนี่ก็ขายอยู่เนาะ
ขายค่ะ
นี่คือ
เทพพนม
เทพพนมต้นเท่าไหร่คะต้นโตแล้วนี่
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบเนาะแต่ต้นโต ลายเขาก็สวยเขาโตนี่เขา
สีชมพู
อ๋อสีชมพูเหรอคะถ้ากัดสีชมพูอืมถ้าโตจะกัดสีชมพู
กัดสีชมพู
นี่นะคะใครสนใจก็ โทรมา สอบถามได้เลยนะคะ เกาะเกร็ด ค่ะ อันนี้ก็เป็น
สามร้อยเก้าสิบ
ศิลาหุ้มทองนะคะ ต้นโตแล้วนะคะ สามร้อยขึ้นนะคะ แล้วแต่ขนาด มีต้นต้นสูงทำแม่พันธุ์ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ดูหน้าเขา ศิลาหุ้มทองนี้ก็มีหลายหน้านะคะ มีหลายหน้า ชายชนปล่อยไหมคะ
ร้อยค่ะ
ชายชนอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบโอ้ยต้นโตมากแล้วนะคะ มีป้ายป้ายอยู่นะคะ ต้นหนึ่งก็ป้ายหลายใบเลย นี่นะคะ สวยๆเลย เอ๊ะเป็นแดงๆต้นอะไรเอ่ย
มนต์สวรรค์ค่ะ
อ๋อมนสวรรค์
มนต์สวรรค์กับพริกกับเกลือ
อ๋อพริกกับเกลือ อันไหนมนอันไหนพริกกับเกลือคล้ายๆอ๋อมนน่ะพื้นน้ำตาลอยู่แทรกๆกัน
มนต์จะเป็นออกพื้นน้ำตาล
ถ้าพริกกับเกลือก็จะเป็นสีเขียวแดงขาวเม็ดขาวเนาะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นธาตุเนาะ แม่แม่เขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ธาตุบางแก้ว ไอ้แดงๆนี่อะไรเนาะเพชรเจ็ดสีใช่ไหมนี่ เพชร
แดงๆอันนั้นเลยศิลาเพชรไหน
นี่นี่
ศิลาเพชรค่ะ
เอ้าเหรอ
ใช่
ทำไมคล้ายเพชรเจ็ดสีจัง
อันนี้เป็นหน้าชมพูเขาจะเป็นเม็ดสีชมพูพื้นสีเขียว
อ๋อ พี่มีเพชรเจ็ดสีต้นหนึ่ง แล้วก็หน้าเขาออกมาแบบนี้แหละเขาทิ้งทิ้งใบไปหมดออกมานี่คล้ายๆแบบนี้เลย ยังงงอยู่ ศิลาหุ้มทองสวยๆเลย สนใจก็โทรหา อินการ์เด้นนะคะเบอร์โทร อยู่ด้านล่างนะคะ ส่วนมุมนี้นะคะก็จะเป็น ประเภทไก่เนาะไก่อะไรบ้างเนาะนี่
ไก่ตัวงามไก่ฝรั่ง
ไก่แก้วตัวงามไก่ฝรั่งอันนี้เป็นบอนสีอยู่นอกตู้นะคะแข็งแรงเลย ต้นเท่าไหร่เอ่ย
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบนะคะต้นโตแล้วนะคะ ใครไม่มีตู้เนาะเอาไปนี่เอาไว้นอกตู้ได้เลยเพราะว่า เขาเลี้ยงนอกตู้นะคะนี่อะไรเอ่ยสวยๆนี่
โพแก้วค่ะ
โพแก้วอยู่ที่เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบเหมือนกันค่ะ
ร้อยห้าสิบนะคะต้นโตสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูลวดลายใบของเขานี่ โอ้โห เส้นใบหรือว่ากระดูกใบสีเขียวเข้มเลยนะคะ สีสวยนะคะนี่ถ้า เอาไปเลี้ยงฟอร์มโตๆนี่น่าจะสวยสะพรั่งเลย นี่พื้นขาวก็มีนะคะ แล้วพอใบโตขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น ออกชมพูแดงประมาณนั้นนะคะ
เป็นสีชมพูเข้มเลยค่ะถ้ากัดสี
อืมนี่สวยนะนี่ นี่ค่ะสนใจก็โทรมาเนี่ยอันนี้มี ไก่ฝรั่ง
ไก่ฮาไก่ฮาวาย
ไก่ฮาวายเนาะโอ้ยหลายไก่ตัวนี้
ค่ะ
ที่อยู่นี่เนี่ยไม่รู้กี่สามสามไก่เนาะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างเนี่ยเม็ดเม็ด นางเสือดาวเนาะ
ใช่ค่ะ
โทรมาสอบถามได้นะคะ แล้วอะไรอีกแดงแดง
นี่เป็นลูกไม้
อ่าลูกไม้
นี่ก็ลูกไม้
โอ้อันนี้ก็สวยนี่ลูกไม้ต้นนี้ ค่ะลองโทรมาสอบถามเนาะ แล้วก็อันนี้ก็นกเล็ก
ใช่ค่ะ
เนาะสนใจก็โทรมา โอเค นี่ต้นแม่ศิลาหุ้มทองนะคะ ดูใบอลังการมากเลยโอ้โห ใบสวยงามมากเลยนี่ แม่ศิลาเมื่อกี้นะคะที่ผ่าไปแต่แม่เขาจะด่างนะคะ มีสีเหลืองโอ้โห นี่เป็นจอมเขานี่ขนาดจอมนี่ใบอลังการมากเลย ใบใหญ่มากนี่เอาไว้นอกตู้นะคะ สวยจริงๆเลย สวยงามมากเลยใบเพชรนำโชคนะคะดู ดูความงามของเขา สีแดงกระดูกเขียวใบใหญ่มาก ดูเต็มๆเลย อันนี้เป็นเม็ดขาวๆนี่อะไรนะคะ
เป็นมงกุฎเพชรค่ะ
มงกุฎเพชรอ๋อ
ถ้ากัดสีจะเป็นแดงแบบนี้แหละ
อืม โอ้โหนี่นอกตู้นะคะนอกตู้ ใบใหญ่มาก ส่วนขาวๆนี่คือน้องเหมียวนะคะ เหมียว เหมียวเหมียว เหมียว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 อยากจะเข้ากล้องนะคะ อือหือ มงกุฎเพชรนี่ก็ สวยเหมือนกันนะคะสีขาวออกอมเขียวนะคะเม็ดแดงนะคะ